คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของ part ที่สองนะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอของ part ที่หนึ่งเลย ก็คลิปวิดีโอของ part ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับพวกการสร้างโปรเจกต์แล้วก็การเพิ่มไฟล์ source code ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอของ part ที่หนึ่งนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ดูแล้วเนี่ย ก็ดูคลิปนี้ต่อได้เลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอของ part ที่สองนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อการ add pin constraint แล้วก็การตั้งค่า clock ค่ะ การ add pin constraint คืออะไร ก็คือในไฟล์ source code ของเราอะค่ะ ก็จะมี input แล้วก็ output ใช่ไหมคะ แต่ว่าในบอร์ดของเราเนี่ย ก็จะมี component เยอะมาก ซึ่งตัวบอร์ดเนี่ยก็จะไม่รู้ว่า input output ที่อยู่ใน source code อะค่ะ มันจะมาเชื่อมกับ component ไหนในบอร์ดเรา ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการตั้งค่าค่ะ เพื่อให้บอร์ดรู้ว่า โอเค input นี้มาเชื่อมกับ component นี้ในบอร์ดนะ ประมาณนี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็จะมีการตั้งค่า clock ค่ะ เพื่อให้บอร์ดเนี่ยรู้ว่าจะทำงานที่ความถี่เท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับรายละเอียดของวิดีโอ part ที่สองค่ะ แต่ว่าก็อาจจะยังมีบางคนงงๆเกี่ยวกับการ add pin constraint อยู่นะคะ ยังไงก็ในช่วงของการสาธิตการ add pin constraint ก็จะมีการอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ไปดูต่อกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะ add constraint ก่อนเลย ซึ่งเราจะต้องกดมาที่ Open Elaborate Design ค่ะ อ่ะ แล้วก็กดโอเคเลย จากนั้นนะคะ จะได้หน้า schematic ขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นเป็น schematic ของวงจรเรานะคะ โอเค อันนี้ก็จะมี แอล อี ดี เป็น output นะคะ แล้วก็มี key เป็น input แล้วก็มี clock เป็น input เหมือนกัน จากนั้นนะคะ กดไปที่ Windows แล้วก็เลือก ไอ โอ port ค่ะ ก็จะอยู่ด้านล่างนี้ อ่ะ เปิดให้ใหญ่ขึ้น อันนี้ก็จะมี key แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มี scalar port เปิดไปก็จะเจอ clock ก็จะเป็น input output ของเรานั่นเอง ซึ่งเราก็จะต้องเอ่อตั้งค่าเป็น package pin นะคะ แล้วก็ ไอ โอ standard หรือว่า ไอ โอ เอส ที ดี เนี่ย ให้ตรงกันกับกับค่าบนบอร์ดที่เราต้องการนะคะ ซึ่งเราสามารถไปดูพวกรายละเอียดต่างๆ หมายเลข pin หรือว่าค่าต่างๆเนี่ยได้ที่ manual ของทาง ALINX เอ เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ ซึ่งเรา search เน็ตได้เลยเป็น ALINX เอ เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ Manual จากนั้นเนี่ย แล้วก็คลิกไปที่ลิงก์แรกเลยนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้า manual ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการหารายละเอียดเกี่ยวกับ ชิ้นส่วนไหนในบอร์ดก็สามารถเลือกดูได้ตามชื่อบท ชื่อหัวข้อเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต้องการดู พวก pin number ของ แอล อี ดี key แล้วก็ clock ใช่ไหมคะ ก็สามารถคลิกได้เลย user แอล อี ดี อ่ะพอเลื่อนลงมาก็จะเห็นเป็น pin number นะคะ แล้วก็จะเห็นตรง เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สิบห้า เค สิบหก เจ สิบหก นะคะ ก็จะเป็นหมายเลข pin number ของแต่ละ แอล อี ดี อ่ะถ้าเกิดว่าเราอยากดูเป็นของ key นะคะ หรือว่าเป็น button เนี่ย เราก็สามารถเลือกตามหัวข้อนี้ แล้วก็นี่เขาก็จะมีบอก pin number ต่างๆ แล้วก็จะ เอาตรงนี้เนี่ยไปตั้งค่าในโปรแกรม Vivado ของเรานะคะ อ่ะแล้วก็เหลือ clock ใช่ไหมคะ clock เนี่ยก็สามารถดูได้ที่ พี แอล System Clock ค่ะ ที่เราใช้เป็น พี แอล เพราะว่า อ่าตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ตรงในส่วนของ พี แอล อยู่นะคะ ก็คือ Programmable Logic ค่ะ อันนี้เป็น ยู สิบแปด ค่ะ เป็น pin ที่ ยู สิบแปด ต่อไปเราก็จะเหลือเป็น ไอ โอ Standard ใช่ไหมคะ ที่เราจะต้องตั้ง ซึ่ง ไอ โอ Standard ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก power supply ค่ะ ก็คือเราจะจ่ายไฟให้ แต่ละโมดูลที่เราเลือกเนี่ยเท่าไหร่ เราสามารถดูรายละเอียดได้ จากตรง แอล อี ดี ตรงคีย์ตรงนั้นได้เลยค่ะ ก็อย่างเช่นว่า แอล อี ดี อย่างนี้ เขาก็จะมีเขียนบอกทั้งในรูปค่ะว่า โอเคต่อไฟ สามจุดสาม โวลต์นะ หรือว่า จะมีเป็นรายละเอียดที่อยู่ตรงคำอธิบายของแต่ละอุปกรณ์แต่ละโมดูล ใช่ แล้วก็สามารถเลื่อนๆหาได้ โอเคค่ะ แล้วก็กลับมาที่โปรแกรม Vivado ของเรานะคะ โอเค แล้วก็ รู้ค่า Package Pin แล้วก็ ไอ โอ เอส ที ดี แล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งค่า Package Pin ให้ตรงตามที่เราไปดูมาใน manual ค่ะ ก็สามารถตั้งได้เลย โอเค แล้วก็ตั้งค่า Package Pin เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมตั้งค่า ไอ โอ เอส ที ดี ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วทุกอันทุกโมดูลทั้ง Key แอล อี ดี หรือว่า Clock เนี่ยก็ ใช้เป็น สามจุดสาม เหมือนกัน ก็ตั้งค่าได้เลยนะคะ โอเค ถ้าเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็กด Save ค่ะ อยู่ที่ข้างบนตรงล่างไฟล์นะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อไฟล์ name นะคะ ซึ่งก็จะตั้งเป็น key เหมือนเดิมค่ะ กดโอเคเลย ทีนี้เราสามารถมาดูได้ที่ตรง source นะคะ ก็อยู่ตรง constraint ค่ะ เปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอไฟล์ key dot xdc นะคะ ก็จะเป็นไฟล์เกี่ยวกับ constraint ของเรา นี่นะคะ package pin อ่า ก็ดูว่าตั้งตรงกันไหม โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปตั้งค่า clock นะคะ เราก็จะมา run synthesis ก่อนค่ะ ก็ไปตรงที่หัวข้อ synthesis เลย แล้วก็เลือก run synthesis ค่ะ อ่า กดโอเคเลย แล้วก็รอให้ run synthesis เสร็จสิ้นนะคะ ซึ่งเราสามารถดูรายละเอียดได้ตรง design run นะคะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะมี ก็จะเขียน syn ขีดหนึ่งอันนี้ก็จะหมุนหมุนอยู่นะคะ ว่ากำลังทำงานอยู่ อ่า synthesis complete นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะไปดู เราจะเปิดตรง Open Synthesis Design นะคะ แล้วก็เลือก Constraint Wizard ค่ะ อ่า กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะกด next เลย แล้วเราก็จะตั้งความถี่ของบอร์ดเรานะคะ ความถี่ที่ต้องการให้ทำงานเนี่ย ก็คือ ห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ก็ตั้งตรง frequency ได้เลย พอเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ย ข้างล่างก็จะมีเขียน create clock period ยี่สิบ name clock อ่ะ แล้วก็กด next เลย จากนั้นจริงๆก็กด skip to finish แล้วก็ finish ได้เลยค่ะ โอเค พอไปดูที่ไฟล์ key dot xdc นะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีบรรทัดล่างสุดเพิ่มเข้ามาแล้ว ก็คือบรรทัดของการ create clock ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดตามที่เราตั้งไว้เลย ตามที่เราดูตะกี้เลยก็จะเป็นแบบ period ยี่สิบ name clock อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถดูรายละเอียดการอธิบายเพิ่มเติมเนี่ย ได้ที่บทความของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย
โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดินทางมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก็จะเป็นการอธิบายถึงการสร้าง bit file เพื่อไปรันลงบนบอร์ด แล้วก็มาดูผลลัพธ์เมื่อทดสอบลงบนบอร์ดจริงกันค่ะ ก็เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมไปดูคลิปของ part ที่สามกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ